สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ชุมช่องนายดินดั้มซิ่งทรัพย์สิงห์ทองครับ <laughs> ดูครับดูดูดู ดูครับดูมันทำอะไรครับ สามสี่ตัวครับสุมหัวกัน ดูครับ
ตัวที่ห้าก็ถือกล้องไงครับ
ดูครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะพามาดูครับ เดี๋ยวจะพามาดูช็อตเด็ดแต่ละคัน เด็ดแน่นอน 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 เดี๋ยวนี้ให้ จานพิวกำลังแต่งทางครับ ตอนนี้จานพิวก็ จะอยู่กับผมอีกไม่นานนะครับ เพราะว่าจานพิวจะไปรับใช้ชาตินะครับ ติดทบสอง ผัดสองครับ ทบหนึ่งผัดสองนะครับ ก็ไปประมาณเดือนพฤศจิกายน นะครับ โอ้รอรอครับรถเสียอาม มีขี้เหร่อยู่คันเดียวครับคือคันนี้ครับ ขี้เหร่คันเดียวคือคันนี้นะ นอกนั้นสวยหมดทุกคันนะครับเห็นไหม เห็นไหม เฉดสีไล่ไล่ตามเฉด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 สีเลยนะครับ ก็ ผมอ่อนสุด แล้วก็เสียอาร์ตนะครับเสียอาร์มเข้มสุดก็เสียเอนะครับ เรียงตาม เขาเรียกว่าเฉดสีเลยนะครับเรียง จากจางไปหาเข้ม อืม อาร์มก็สวยจริงๆรถเสียอาร์มเนี่ย
<laughs> กุญแจหลัก ไว้
ยังหลักๆ
รักเธอคนเดียวไม่ได้รักเมียน้อย
ยังมาถ่ายกันแต่เดินสิวไปไม่
พ่อละพี่เอ้ยแต่งดีเลยถอมรถแรงอยู่ดอก
โอ้ยไม่เรียนหรอกกูมาเนี่ย
เก้าโมงแล้วเขาจะได้เที่ยวเดียว ห่างหอนไว้อยู่อันแอมเพิ่นนะ
ก่อนนี้ก่อนนี้
มาแล้วครับ เที่ยวเมื่อกี้ผมติดตรงนี้ครับเที่ยวเมื่อกี้ เที่ยวเมื่อกี้ผมติดอยู่ตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ ก็เลยให้จานพิวแต่งทางให้เรียบร้อยเอาดินแห้ง เอาดินแห้งตรงนี้มาลองครับ ขุดเอาดินเปียกออกแล้วก็เอาดินแห้งมาลอง ดูซิว่าสีอาร์ตนี่จะไปได้ไหม นี่ก็จัดงานเหมานะครับ งานเหมางานเหมา อัดเต็มกล่องครับ อืม มาครับ ไป จะรอดไหม เออ น่าจะออกไปทางหุ่นยังน้อยไหม ขั้นขั้นตัวไปไปฉีดทางหุ่นยังน้อยทางนี้มันลม เออนั่นแหละต้องไปเบียดซ้ายยังน้อย ไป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  โอ้เต็มกล่องครับดูจานพิวครับดันตูด ไปไป มีมบ่ได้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  บ่ได้บ่ได้ มันต้อง ไปทางนั้นจังน้อยพอดีมันมาทางพี่หลายโพดว่ามันเจิดมามันเจิดมาทางพี่ เคลียร์ เคลียร์เอาดินเคลียร์เอาดินออก เดี๋ยวเดี๋ยวจะดำจะดำให้มันเคลียร์ดินออก เพี้ยวเคลียร์ดินออก เคลียร์ดินออกตักเอาดินออกก่อน
อ่าขณะนี้หนักคนนะครับผม หนักคนมากๆเลย ดูนะครับ
โอ้ยบักกินมันกระเป๋าบักกินกับผู้น้อยเนาะ
เออมันหนักกว่า
โอ้ บ้านเมืองเอามาติดแม่มาหันแม่
เออ
โอ้ยังมานะนะ
แมนแมนแมน
ติดได้วะเนี่ย
นี่แมนความ
โอ้ตาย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 
บ่ไหวบ่ไหว
อย่าบอกลงไปติดได้หน่อยอีกนะโอ้ยังมา โอ้ตายตายตาย หนักคนกับแม่
<laughs> มันต้องมันต้องไปทางซ้ายยังน้อย บัดนี้มันมันไหลมันไหลมาทางขวามันขนาด มันไหลมาทางเนี่ย
โอ้ดิสิเนี่ยดีๆตัวนี้ คิวมันแดงประตูแล้วพ้นละ
<laughs> เดี๋ยวใช่เลียน
เรื่องไฟปั๊บก็นี่
ไปแล้ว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 ไป
ไปไป
ไป ไป เออ โอ้ โหดวะโหดวะ เนี่ยเนี่ยเอานี่ออกนี่ออกมานี่
ไม่ต้องตามบอกนะตามไปเลย
เออนะตามรถไปทางซ้ายไปทางซ้าย ไปทางซ้ายซ้ายซ้าย
มาละมาละพี่เคลียร์ไปเห็นเป็นสันน่ะไม่ต้องให้รถมา
ว่ามา ตักเลย
แอบใส่
รูปรูปยังไงรูป
รูปรูปยังไงรูปมันไว้มังลุมลุมมันน่ะรูปเห็นเป็นสันไว้มังลุมลุมน่ะ
รูปยังไง
ไม่ต้องรูปเรียบไม่ต้องรูปเรียบเดี๋ยวมันสิลืม
คือยังมันมาขุดดักไว้ไหม เออมันลมจะว่างหนีไหม ดูครับจะรอดไหมเที่ยวนี้ มึง เลี้ยงแน่คันเร่งอ่ะคันเร่งอ่ะเหยียบแน่ เหยียบแน่คันเร่งอ่ะเนี่ยมันจะติดตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ้ยโอ้แรงจริงอ่ะโอ้โหเนี่ยเนี่ย ปาดเครื่องร้อยเก้าหาคือแห้งแต่ว่าเดี๋ยวดูเครื่องร้อยเดี๋ยวเอ้ย
ไปนะไปนะ
เดี๋ยวดูเครื่องแปดห้าครับนี่เครื่องแปดห้า เครื่องแปดห้าสี่อาร์มครับ คันนี้เครื่องร้อยสิบครับคันนั้นร้อยสิบห้า <laughs> เดี๋ยวดูเครื่องแปดห้าของเสี่ยอาร์มครับ มาครับใกล้จะเต็มแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่า อีซูแปดสิบห้าแรง จะเป็นยังไงครับสองเสี่ยอาร์ม ไป โอ้ สบายครับสบาย ชิวๆเลย ปะท่อไหม ดังดีขนาด มาแล้วก็มารอกันเหมือนเดิมครับ มารอกันเหมือนเดิมต่อไปก็เสียเอนะ เครื่องอีซูซุ ร้อยสิบแรงครับ <laughs> มีแรงมากที่สุดคือคันนี้ครับอีซูร้อยเก้าห้าครับของผมก็ร้อยสิบห้า เครื่องร้อยสิบห้าของผม อันนี้ก็ร้อยสิบนะครับคันนั้นแปดห้าครับ นี่เสียอาร์ตเสียอาร์ต โอเคครับก็ขอบคุณนะครับ สำหรับการรับชม เข้ามาแล้วก็ กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ